สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการรับสินค้าเข้า stock นะครับ ก็ไปที่เมนูข้อมูลรายวันนะครับ เลือกรับนะครับ หรือจะเลือกจาก ไอคอนบนหน้าจอก็ได้นะครับ ที่เขียนว่ารับสินค้า คลิกเข้าไปนะครับ เลขที่เอกสารนะครับ โปรแกรมสร้างให้นะครับ อันนี้ก็คือแนะนำว่าให้โปรแกรม running อัตโนมัตินะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปจำว่าปัจจุบันเราไป ทำเอกสารเลขที่เท่าไหร่แล้วนะครับ วันที่โปรแกรมจะแสดงวันที่ปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้นะครับ การแก้ไขก็คีย์ไปตรงๆ หรือกด F9 นะครับ หรือดับเบิลคลิกเพื่อเลือกจากปฏิทินก็ได้นะครับ ประเภทก็คือประเภทการรับนะครับ จำไม่ได้ก็ดับเบิลคลิกนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 3 ประเภท อันนี้ผมจะรับจากการซื้อนะครับ รับจากหมายความว่าถ้าเป็นด้านซื้อเราซื้อของจากใครก็ สมมติเป็นจากร้านขายส่ง ABC นะครับ แล้วก็ของที่เรากำลังรับเข้ามาเนี่ยเราจะเก็บไว้ที่คลังไหนนะครับ ก็ใส่ไป ผมเอาไว้ที่คลังกรุงเทพนะครับ แผนกที่เกี่ยวข้องกับการรับนะครับ เป็นแผนกจัดซื้อนะครับ คนที่ขอให้ ทำการซื้อเข้ามานะครับ ผมระบุไปด้วยนะครับ เป็น นายธราเทพนะครับ แล้วก็คนที่อนุมัติการให้ นำของเข้ามาก็คือคุณวิไลพรนะครับ เอกสารอ้างอิงนะครับ อาจจะเป็นเลขที่เอกสาร ที่เกี่ยวข้องกับการรับสินค้าครั้งนี้ อย่างเช่นอาจจะเป็นเลขที่ใบส่งของ จากทางร้านค้าก็ได้นะครับ หรือเป็นเลขที่ invoice ผมใส่เป็น invoice ไปนะครับ เสร็จแล้ว ก็กดปุ่ม เพิ่มแถวก็ได้นะครับ เพื่อป้อนตัว รหัสสินค้านะครับผม หรือตอนที่เราป้อนข้อมูลเรา enter มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงหมายเหตุ และ enter อีกทีหนึ่งโปรแกรมก็จะ แทรกบรรทัดรหัสสินค้าให้เราป้อนให้อัตโนมัตินะครับ จำไม่ได้กด F9 นะครับ ว่าผมจะซื้อตัวนี้เข้ามานะครับ เวลาที่เราใส่รหัสสินค้าเสร็จปุ๊บโปรแกรมจะแสดงชื่อและก็หน่วยนับ ตามที่เรากำหนดไว้ที่แฟ้มข้อมูลสินค้านะครับผม ถ้าสินค้าเรา control เรื่อง lot number นะครับ เราสามารถใส่ lot number เข้าไปได้นะครับ สินค้าที่ซื้อมานะครับ ซื้อมาเก็บที่คลังนี้ ซื้อมาเข้าคลังนี้นะครับผมต้องการเก็บไว้ที่ไหน ดับเบิลคลิกผมเก็บไว้ที่หลังร้านก่อนนะครับ ผมซื้อมาสัก50นะครับ ต้นทุนต่อหน่วยตรงนี้ก็คือโปรแกรมจะดึงมาจากที่เรากำหนด ต้นทุนมาตรฐานไว้ที่แฟ้มสินค้า แต่เราสามารถแก้ไขได้นะครับเช่นครั้งนี้เราอาจจะซื้อเข้ามาด้วยราคา255นะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับผมป้อนเป็นซื้อเล่มนี้เข้ามาเป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ ผมเก็บไปที่ stock หลังร้านเหมือนกัน ซื้อมา50เล่มนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับในการบันทึกการรับสินค้า เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มจัดเก็บนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าต้องการดูว่าเรา มาบันทึกอะไรไปบ้างนะครับสามารถกดปุ่มค้นหาหรือ F2 นะครับเพื่อเลือกขึ้นมาดูหรือว่าเลือกขึ้นมาแก้ไขก็ได้นะครับ คราวนี้อยากจะแนะนำอยู่ปุ่มหนึ่งนะครับก็คือปุ่มที่เขียนว่าค่าเริ่มต้นนะครับ ปุ่มค่าเริ่มต้นตัวนี้จะช่วยลด การ ป้อน ข้อมูลน้อยลงให้น้อยลงนะครับอย่างเช่น สมมติว่าเรามีคลังสินค้าอยู่คลังเดียวนะครับแล้วก็ทุกครั้ง ที่เราเปิดหน้าจอมาเราไม่จำเป็นต้องมาป้อนรหัสคลังทุกครั้งนะครับ เราสามารถกำหนดให้โปรแกรมป้อนรหัสคลังให้เราโดยอัตโนมัติได้ โดยกำหนดค่าที่ปุ่มค่าเริ่มต้นนะครับลองคลิกเข้าไปดู รหัสคลังนะครับตรงนี้ให้คลิกจุดๆๆปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นคลังกรุงเทพนะครับผม แล้วก็กดปุ่มบันทึก เวลาที่เราเปิดหน้าจอเข้ามาครั้งต่อไปจะเห็นว่าโปรแกรมก็จะ ป้อนรหัสคลังเป็นคลังกรุงเทพตามค่าเริ่มต้นที่เรากำหนดไว้ ก็จะช่วยลด การป้อนข้อมูลให้น้อยลงนะครับ